คำเตือน โปรดระวังสินค้าเลียนแบบหรือสินค้าก๊อปปี้ที่อาจวางขายในราคาถูกตามท้องตลาดทั่วไป สำหรับคุณภาพสินค้าที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นสินค้าจากทางร้าน พี พี Apple Shop เท่านั้น จึงเรียนมาเพื่อทราบ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ พี พี Apple Shop สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ iDisk K Pro หรือ iDrive Flash Drive สำหรับ iPhone ของเรากันนะครับ เริ่มต้นการใช้งานเช่นเดิมครับ ตัวนี้ใครใส่ password ไว้ก็ทำการปลดล็อกได้เลย และฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่ทำการอัปเดตขึ้นมานะครับสำหรับตัว iDrive ของเรานั้นก็คือ สามารถทำการถ่ายภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอ ส่งตรงไปที่ตัว iDrive หรือ iFlash Drive ของเราได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องอัดบันทึกลงในส่วนของ iPhone ในที่นี้เราทำการบันทึกภาพวิดีโอกันให้ดูครับ และตามด้วยการบันทึกภาพในส่วนของภาพนิ่งนะครับ การบันทึกภาพนิ่งและภาพวิดีโอทั้งหมดนะครับ จะส่งตรงเข้าไปที่ตัวของ iDrive เราเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านในส่วนของ iPhone หรือใช้เนื้อที่ของ iPhone เลย กดเข้าไปดูในส่วนของเมนู iDrive นะครับ เราก็จะเห็นภาพที่เราถ่ายมาทั้งหมด รวมไปถึงในส่วนของภาพวิดีโอด้วยเช่นกันครับ จะแยกโฟลเดอร์อยู่ชัดเจน สามารถเปิดดูและ Playback ดูได้เลยครับ นับว่าเป็นเมนูที่สะดวกมากครับสำหรับ iDrive ในการอัปเดตในครั้งนี้ ใหม่ล่าสุดครับจากทางร้าน พี พี Apple Shop นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ